สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบรถบัสนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์มบัสซิ่งนะครับ เดี๋ยว วันนี้อาร์มจะพามาดูรีวิวการขายรถนะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าขายรถคันที่เห็นนี่เลย เป็น Scania สามร้อยหกสิบ นะครับ ตัวนี้เป็น Comfort Shift เครื่องปั๊มนะครับผม สภาพนี้เลยนะครับขายนะครับ อ่าแต่ตอนแต่ต้องบอกก่อนนะครับ คันนี้คือเราจะขายแต่เฉพาะคัสซี อ่าราคานะครับราคาราคาราคาตั้งอยู่ที่ล้านหกแสนนะครับล้านหกแสน ราคาตั้งไว้เฉยนะ โทรมาคุยมาต่อรองกันได้ไม่มีปัญหา นะคุยต่อรองมาเลยนะขายทุกราคานะครับผม ส่วนเรื่องตัวถัง คือรถคันนี้เป็นรถอ่า ปรับปรุงตัวถังนะครับ ปรับปรุงตัวถังใหม่แล้วก็ทำท้ายใหม่ นะครับ ดูได้เลยเห็นไหมครับ ทำท้ายใหม่ ตีโค้งสวยนะเป็นทรงใหม่เรียบร้อยหมดละทรงใหม่เลยนะครับคันนี้ ทรงใหม่เลย พอดีไม่มีทุนที่จะไปต่อนะครับไม่มีทุนไปต่อ เห็นไหมครับล้มทรงล้มเสาอะไรสวยหมดแล้วเป็นทรงใหม่ละ กระจกอะไรก็ตัดไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ อ่าตัดไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ สวยมากทำสี อย่างเดียวเลยเพราะว่าโป๊อะไรเรียบร้อยหมดละ เดิมเนี่ยรถเนี่ยจอดอยู่ในอู่นะครับ นะ จอดในอู่ทีนี้ก็เลยออกมาลากมาข้างนอกไม่มีที่จอดนะครับอู่ ดูรถได้ที่อู่พี่บอยนะบอยจัดหนักบ้านโป่ง นะครับเห็นไหมครับช่องเหล็กช่องแอร์อะไรตีครบหมดแล้วนะครับภายในเป็นไงครับ เหลือแค่หุ้มอย่างเดียวเองโผล่อะไรเรียบร้อยหมดแล้วคือมันคุ้มตรงที่ถ้าใครที่มีโครงการจะซื้อรถห้างมาแปลงอย่างเงี้ยคันนี้เลย คันนี้ก็คือรถห้างเลยครับอ่าเดิมเป็นรถบริษัทสายเจ้าดังนะครับแล้วก็ เป็นคัสซีห้างมาแล้วก็มาปรับปรุงตัวถังนะครับ เสาเสาล้มหมดแล้วแล้วก็ อ่าไฟอะไรครบสามหลอดเต็มสูบเลยนะครับคันนี้ ขวัญใจสามศูนย์แน่นอน นะครับ อ่าโอ้โหผมพูดแล้วผมก็เสียดายนะ ไม่ได้มีทุนไปต่อ เป็น Scania ด้วย นะครับคันนี้ เอกสารครบนะครับเอกสารครบ กระจกตัดไว้ครบหมดแล้วดูบันไดบันไดอะไรทำเป็นรุ่นใหม่โค้งนะครับ โค้งรับกว้าง นะครับคันนี้ก็ สูงตามมาตรฐานที่รถเราชอบเลยสี่เมตรยี่นะครับ งานสี่เมตรยี่ คันนี้ก็คือคันที่อาร์มเคยขับนะครับอยู่ในคลิปวิดีโอลองย้อนๆลงไปดู คัน Comfort Shift นะครับ อ่า ใช่ครับ ห้องข้างล่างก็นะครับเห็นไหมครับ ทาเหลืองเหล็กเหลือกใหม่ห้องน้ำย้าย อ่าห้องหลังกว้างใส่เสาสแตนเลสอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับหุ้มท่อแอร์มาบ้างแล้ว นะครับโล่งมากเลย คือ ถ้าแทบได้ว่างานแปลงงานงานปรับปรุงภายนอกเนี่ยแทบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะครับเห็นไหมครับเหล็กเลิกใหม่หมดเลยนะครับ เหล็กเลิกใหม่ชั้นบันไดอะไรทำแบบ ให้มันเข้ากับ คือกับความต้องการของลูกค้านะให้มันเข้ากันหมดเลย เหล็กหุ้มเจาะช่องแอร์อะไรให้มันตรงหมดเลยครับ ทำให้มัน ได้ใช้งานจริงนะครับ ใครสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับเบอร์อาร์มเบอร์นี้ในเพจอาร์มก็ประกาศลงขายในไลน์กลุ่มแล้วนะครับแล้วก็ มาลง YouTube ด้วยเพื่อให้เป็นอีกหนึ่งช่องทางเผื่อเพื่อน เฒ่าแก่ใครที่กำลังมองรถที่จะ เตรียมพฤศจิกาธันวานะเทศกาลที่ใกล้จะมาถึง คันนี้คิดว่าน่าจะไม่น่าเกินอ่ะอย่างเต็มที่ก็สองเดือนครับสาม สองสามเดือนประมาณนี้ เพราะว่างานเหล็กภายนอกก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละเหลือแต่งานภายใน เหลือแต่งานภายใน นะครับเหลือแต่งานภายใน นะครับเรื่องตัวถังเรื่องแอร์เรื่องเบาะอะไรเนี่ยลอง อ่าคุยกับ อู่บอยดูครับอู่พี่บอยดูว่างบประมาณอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ไม่รวมคัสซีที่ขายเนี่ยล้านหกเนี่ยไม่รวม ไม่รวมอ่า ไม่รวมตัวถังนะครับ ตัวถังต้องไปคุย ว่าตัวถังนี่เท่าไหร่คือจ่ายค่าเฉพาะคัสซีมานะครับในราคานี้นะครับย้ำนะไม่ไม่ใช่ว่าขายตามสภาพที่เห็นในรูปเนี่ยล้านหกไม่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ต้องต้องแก้ข่าวความเข้าใจก่อน นะครับ คือเราปรับปรุงตัวถังมาเรายังไม่ได้ ยังยังไม่ได้ ไอ้นั่นนะครับเรื่องตัวถังให้โทรไปคุยนะครับเรื่องตัวถังให้โทรไปคุยกับพี่บอยนะครับลองโทรไปคุยดูรถจอดอยู่อู่พี่บอยเลยนะครับเข้าไปดูได้ตลอดเวลา นะครับ ส่วนเรื่องคัสซีเนี่ยก็โทรมาหาผมนะฮะเบอร์อาร์มบัสซิ่งนี่แหละครับ โทรมาคุยดูต่อรองได้ครับ อยากขายครับอยากขายร้อนเงินร้อนเงิน นะครับร้อนเงินมีสองคันนะครับอ่าแต่อีกคันหนึ่งนี่แปลงอ่าปรับปรุงตัวถังซ้ายขวาไว้เรียบร้อยท้ายไว้เรียบร้อยนะครับเหลือแต่หน้าที่ยังไม่ได้แปลงอยู่นะครับยังไม่ได้ปรับปรุงอยู่หน้านะครับ เหลือแต่หน้า อ่าคันนั้นเป็น อี บี สี่ร้อยยี่สิบ เดี๋ยวผมลองจะลองขึ้นภาพด้านข้างให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวขึ้นให้ดูให้ขึ้นให้ดูเลยนะครับผม นี่เลยคันนี้เลยนะครับส่วนในคันขาวนี่คือ สามร้อยหกสิบ นะครับ นะครับ ราคาย้ำอีกรอบหนึ่งเฉพาะคัสซีขายหนึ่งล้าน หกแสนบาทนะครับ มาต่อรองกันได้เลยต่อขายครับ ขอคนจะเอาจริงๆ บอกว่าพี่ผมถือเงินสดตอนนี้ อ่า คุยตัวถังกับพี่บอยเรียบร้อยแล้ว ขอราคานี้เลย อ่า ว่ามา จะล้านเท่าไหร่ก็ล้านมานะครับผม ขายทุกราคา นะครับ ย้ำว่าร้อนเงินนะครับ ว่ามาเลยนะครับวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆนะ เป็นอีกอีกหนึ่งช่องทางนะครับ อันนี้คือเป็น อาศัยว่าใช้ช่อง YouTube ในการขายของหน่อยนิดนึง ขอนิดนึงนะ แต่ก็ก็ก็เกี่ยวกับรถบัสอยู่นะครับ นะ เกี่ยวกับรถบัสอยู่ Scania ห้างนะ โอ้สิบน็อต ฝาครอบแท้ โอ้โห สวยมากดูสิเพื่อนๆ ลงตัวนะ เสาเสาล้ม ส่วนสูงอ้วนท้วมสูง ไง ตรงรุ่นเลยสวยนะครับ สวยๆ คันนี้ใครได้ไปถือว่าก็ประหยัดเวลาไปได้เยอะนะ โทรมาต่อคัสซีลองดูครับ โทรมาต่อรองราคาคัสซีล้านหกกับอาร์มดู แล้วก็ส่วนตัวถังน่ะก็ไปคุยกับ อ่าอู่พี่บอย หรือไม่ทำที่อู่นี้ไปทำอู่อื่น หรือยังไงลองคุยกับพี่บอยดูเรื่องตัวถังนะครับ เราเราจะแยกกันนะ จะแยกกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ